มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเห็นยายชมพู่กินตำบักหุ่งโชว์ มื้อนี้ ยายชมพู่จะมากินต้มอึ่งโชว์ โอ้ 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 ต้มอึ่งมันจะเหี่ยใส่อีปี เออ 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 ต้มอึ่งมันฮ้อนมันจะเหี่ยใส่อีปี แล้วสำหรับกันเมื่อใดก็มีความสุขสุมือสุเวทพี่น้องเอ้ยล่ะ เพื่อนว่ามันสุขล้นไง สุขจนล้นไง แต่เอ๊ะพี่น้อง วันนี้จะพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้า คอยก็สบายดีอยู่ บู๊ ต้มอึ่ง ต้มอึ่งนะเธอ ต้มอึ่ง ต้มอึ่งปุ้นนะ ต้มอึ่งเต็มถ้วยเลย อึ่งแม่ไข่ เลือดสะแมนแตนเลย บู๊นะ ซ้อน ขอคนก่อนนะเธอ ปุ้นนะ โอ้ อึ่งแม่ไข่นะเธอ จะให้ดู อึ่งแม่ไข่ อึ่งแม่ไข่ ปุ้นนะ ตักให้เบิ่ง ตักให้เบิ่งแบบจะๆ เลย อึ่งแม่ไข่ น้ำมันจะเหี่ย อึ่งแม่ไข่ อึ่งแม่ไข่นะเธอ เชียร์ ช่องนี้จะพี่น้องสุขุสู่คน น้ำเย็น น้ำเย็น ว่าไม่น้ำร้อน เปิดบริสุทธิ์ น้ำเย็นสดชื่น เลิศสะแมนแตน บ่ว่าสิสด อันนี้โซ่กับมันที่ไหน อันนี้เป็นอันต้มอึ่งใส่อันใบมะขามอ่อนเด้ เห็นบ่ ใบมะขามอ่อนนี่ ใบมะขามอ่อน เห็นบ่ สิเบิ่งนี่ ใบมะขามอ่อนนี่ เห็นบ่ ต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อน พี่น้องเอ้ย ซดน้ำก่อน โอ้ย ซ้อนหน่อยบ่คือ ซ้อนใหญ่ ซ้อนใหญ่ บ่เรื่องมากแค่ยังพูดเนี่ย นี่แหละ ลืมมาแล้วก็เฒ่าหน้าเฒ่าหลัง เรื่องมากคือว่าล่ะ เว้ายากปากเปียกพี่น้องเอ้ย แฮ่งเฒ่าแฮ่งเว้ายาก พี่น้อง มันเลิศ ส้มอ่อมล้อม บักขามอ่อนไหม อู้ บักขามอ่อนพี่น้อง ยอดบักขามอ่อน ส้มอ่อมล้อม คือจังใบอันดอกผักติ้วนี่ ยอดบักขามอ่อนเนี่ยมันคือจังดอกผักติ้ว มันแซ่บ มันแบบว่าส้มอ่อมล้อมไหมคุณน่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะเธอ วันนี้ฉันกินข้าวเหนียวนะเธอ ไม่ใช่ข้าวเจ้า <laughs> เรื่องอะไรแต่ไหนคุณน่ะ เพียงเป่าคาถามหานิยม ให้แฟนคลับฮัก ให้แฟนคลับหลง หลงมาหายายชมพู่ เพียง หลง <laughs> หลงมาหาทางออกมาพ้อ <laughs> แล้วเสร็จแล้วแต่ละพี่น้อง พี่น้อง จำเป๊ะก็แบบนี้ ลุย จำเป๊ะ เลิศ สมันแตน เลิศสมันแตนเนี่ย อู้อึ้งแม่ไข่พี่น้องเอ้ยอึ้ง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 ให้เบิ่งให้เบิ่งเบิ่ง ทั้งไข่ทั้งมัน บ่ มันยกลอง ฟักทองแตงไทย สาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจเพลาเพลาก็ยายชมพูไงเธอ เลิศมันจังนะ เรื่องนี้มันแซ่บใบมะขามอ่อน ใบมะขามอ่อนพุ่นน่ะ มันเลิศ มันสมอำลำ หอม เสียงนกติวิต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  ขายเลขหมดแล้วมีแฟนครับเขียนมาหลายครับยายขอซื้อเลขหน่อยเลขขายหมดไป2 มื้อแล้ววันนี้มื้อที่3ขายเก่งไงขายเลขอ่ะ วันหนาเด้อวันหนาจะมาซื้อกับยายชมพู บ่ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยคุยอันนี้ คุยนี่ไหมยอดมะขามไหมยอดมะขามอ่อนไหมโอ้ยพี่น้องเอ้ยมันจะคุยหลายๆมันสิสม มันสมอำลำดีดีเด้คันคุยหลายๆมันก็สิสมคักกว่านี้ไง ไข่เต็มท้องเลยเธอ มันฮ้อน คุณตีวิตตีวิตอยู่นกก็ได้เว้าดีดีนกอ่ะเว้าคือยันปูเลยมันอยู่ใกล้ยันปูไหมมันก็เลยเว้าแบบคือยันปูมี ฮ้อน มันบึ้งมันบึ้งบึ้ง ทั้งไข่ทั้งมันเต็มท้องมันฮ้อน ลวกลิ้น ขอ คิดถึงว่าออก เลือดแต่มันแต่ง กระดูก แคลเซียม จะบอกให้ คำบอกข้างขาคอก่อน ถ้าการขาคอกับว่ามันแคลเซียมเนี่ยไปหาหมอ แซ่บ เลิศ เลิศเลิศเลิศมันเลิศมันแต่ง ฝนมันหยุดตกมาหันฝนตกแห้งแห้งมาหัน นึกว่าบักเห็บสิหล่นบ่หล่น เสียงเครื่องซักผ้า ว่ามันเสียงเครื่องบิน ว่าไปหน่อย มันแสบไข่มันไหน มัน เลิศ แซ่บ รู้สึกไม่ได้ ข้าง ถึงบอกไหม กังไหม มันจะนาย ไข่อยู่ไหนไข่ไข่ไข่ ไข่เจ็บท้องเลยเธอ ไข่ขี่เราได้นี่ แต่ว่าใส่ขี้กินไม่ได้ ใส่ขี้ก่อนแต่มันต้ม มันหาดมือ แซ่บ แซ่บอะต้มอึ่ง ต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อน แปลกไหม มันส้มอำลำ มันเลิศ จำเป๊ะเลย อะไรจะไม่ได้เผื่อโอ้ไข่ คอไหมเห็นปะออดออดออด คอกับพ่อคอเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อไข่มันเนี่ย ไข่มันออกจากท้อง คนก่อนคนให้มันเย็นก่อน โอ้โอ้โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ยสิเบิ้งพี่เบิ้งสิเบิ้ง มักอ่างเนาะก็แบบว่ามันแบบว่ามันเป็นไข่ไหมเป็นไข่เราเป็นมันไหม ก็อ่างตัวเนาะ มา ไข่มัน พี่น้องเอ้ย เลยใส่สมัคร ลงผิดหู ลงผิดหูนะเธอ พี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่น้องนึกถึงกับเป็นเด็กน้อย เป็นเด็กน้อยนะ ไปไต่อึ่งอีพอไปไต่อึ่งมา ตื่นมายังเช้าอุบเอบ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 แสดงว่าอีพอได้อึ่งหลาย ต้มมาที่นี่อีแมงมันต้มใส่ ยอด ใบมะขามโอ้ยมันแซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บอีหลีอีหลอนี่ต้มแบบบ่ใส่ขี้เด้ผู้เฒ่าบ้านเฮาสมัยก่อนเนาะต้มอึ่งอ่ะบ่ใส่ขี้เด้ใส่เอง คันผู้ใดกินใส่ขี้บ่เป็นอ่ะได้กินต้องขี้มัน แหน่บัดที่นี่โอ้ยแซ่บไปทั้งกันพี่น้องเออต้องเป็นกันหน่อยนะ เลยเนาะกินยังก็แซ่บเป็นอย่างหน่อย หาตัวมีไข่ก่อน มันแบบว่ามีไข่กับบ่มีไข่สูนกันปนกันไง โอ้ยสละที่มันมีไข่ก่อน ที่มันไปไข่ฉันไปไหนอะเธอ เออไข่ฉันหาย ไข่น้ำผู้ใหญ่พุ่นน่ะผู้ใหญ่นั่งเล่นเกมอยู่พุ่นน่ะ เอาขึ้นมาขึ้นมาให้มันเย็นเพราะว่ามันร้อนเนี่ยจ้ามันร้อนอีหลีอีหลอเนี่ย มันค้นหาไข่มันน้ำก่อนเห็นว่าอ๋อนี่นี่ไข่มันพอแล้ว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 โอ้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  ว่า ไข่เต็มท้องเลยทั้งไข่ทั้งมัน แซ่บ มันก้างหลาย ต้องระวังก้าง ที่ตากผ้าในบ้านนั่นนี่ฝนตก ตกแฮงคัก มันก็หยุดอยู่ แซ่บ